นะโมตัด
กดไปเรื่อยนะ
ยี่โอ
ส่วนใหญ่เป็นคำถามกวนโอเคไหม
โอเคค่ะ
ยีราฟใส่ตู้เย็นมีกี่ขั้นตอน
ก็นะ
เอายีราฟใส่ตู้เย็นมีกี่ขั้นตอน
ตู้เย็นหนึ่งขั้นตอน
ไม่ใช่
สามขั้นตอนครับ
นะว่า
เปิดตู้เย็นเอายีราฟใส่ปิดตู้เย็น
ไม่ถูก
ยีราฟ ไม่ได้สี สามขั้นตอนค่ะ
ไวเลยนะไวเลยนะ
แล้วถ้าเอาช้างใส่ตู้เย็นมีกี่ขั้นตอน
สี่ขั้นตอน
นะ
เปิดตู้เย็นเอายีราฟออกเอาช้างมาปิดตู้เย็น
อันนี้คือทดลองเฉยๆใช่ไหม
ไม่ทดลองจริงแล้ว
เอาลองได้แล้ว
ปลาอะไรตัวละ20
เอ่อ
ปลาอะไรตัวละ20
เรือปลาอะไร
ปลาโมลิ
ป่าซาว ใช่
แซลมอน
แซลมอน
เลขอะไรมาก่อน1 2 3
โอ้
ไม่ใช่
Zero
1 2 2
ใช่
ได้เลย
เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุด เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุด
บอกแล้วค่ะ
ทำไมคำถามแบบนี้คำถามแบบนี้เกิดแบบนี้เออได้เสียงอะไร
ฝั่งนี้นะถนัดไร้สาระที่สุดเลย คาถาอะไรช่วยประหยัดค่าไฟค่าโทรศัพท์ อะไรอ่ะ คาถาอะไร ฟังดีๆนะคาถาอะไรช่วยประหยัดค่าโทรศัพท์
คาถา
คาถา
อะไร
พูดสิ
นะโมตัด
นะโมตัสสะ
ไม่ใช่คาถา
ไม่ทันได้รับเลยตัดไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
พุทโธพุทโธแห่งวันพุธ
ไปไม่ต่อก่อนกัน
มันคิดได้ไง อันนี้ก็ขยันกดเหลือเกิน
ผลไม้อะไรเรียนเก่ง
ทุเรียน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผลไม้อะไรเรียนเก่ง
เรียน
รอเรือนี่แหละ
อะไรกดอะไรกด
ตอบกดไปก่อนผลไม้เกรดเอ
ใช่
เกรดเอเกรดเอ
มันตีตื้นมาแล้ว
เอาฟอร์มกลับมาเอาฟอร์มกลับมา
ปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจ ปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจกดไปเรื่อยนะแล้ว
ยี่โอ
ใชื่อปลาลองนึกชื่อปลามาทั้งหมดสิ
มีใบไหมคะ
ปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจ
ได้ ปลาช่อน
ช่อนมันขี้เกียจยังไง
มันช่อน
ใกล้เคียงใกล้เคียงคล้ายๆอันนั้นอะคล้ายๆอันนั้นอะ
ก็โต มันถามไม่ถึงปลาดุก
มันอยู่ในทะเลมันอยู่ในทะเล ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วเร็วๆ
วาน
เออ
อะไรอ่ะ
มันขี้เกียจมันเลยวางไง
มาช่วยหน่อย
เข้าใจแล้ววานให้คนอื่นทำ
ปลาหมอตายเพราะอะไร
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลาหมอตายเพราะอะไร
หมอ
หาออกซิเจน
ไม่ใช่ ปลาหมอตายเพราะอะไรมันตายเพราะอะไร
ไม่มีอากาศหายใจ
เออแล้วทำไมเขาไม่กดกระดิ่งล่ะ
ไม่มีอากาศหายใจไม่มีอากาศหายใจ
ไม่มีอากาศหายใจ หาออกซิเจน
ไม่ใช่
เราว่าคิดยากไงเราว่าคิดยาก
ได้ปลาทำไมปลาถึงวางไข่
ขี้เกียจถือ
ไม่ใช่ ใกล้เคียงใกล้เคียงไม่กี้เร็วๆใช่
มันจะแตก
ก็เลยวางก็เลยวาง
ก็เลยวางไง ทำไมบางคนถึงเจ็บหนังหัว
เจ็บหัวเกา
ไม่ใช่
โดนดึง
ไม่ใช่
เจ็บหนังหัว
ไม่คือว่า
ผมอีกครับ
ใช่ โอ้โห
ไม่ได้ออกอยู่คนเดียวออกอยู่คนเดียวนะดิ
แมวอะไรเอ่ยห้ามขับรถ
แมวเรา
ไม่ใช่
แมวเรา
บอกแล้วไอ้พวกนี้มันถนัดไง ตอบได้อยู่คำเดียวเนี่ยเองไง
ไม่แล้วโดนเส้นทุกประโยค
เน้นขำไม่เน้นตอบ อันนี้เน้นออกไม่เน้นตอบ
ถ้าหายใจไม่ออกคุณต้องทำอย่างไร
เรียกมั่นใจนะ ไปต่อก่อน
เป่าชุบเป่าชุบ
กรรมการค่ะกรรมการซิใครดูกล้องทีหลังโอเคไหม
เป่าชุบได้ไหมเป่าชุบ
พอคำนี้แปลว่าคำถามนี้โมคะไม่มีใครได้
โอเค
สมมติวันนี้แมนยูเตะกับเชลซีคุณจะเชียร์ข้างไหนเพราะอะไร
โย
ในสนามครับ
ข้างสนาม
สนาม
สมมติมีรถจักรยานอยู่คันหนึ่งนายกนั่งหน้านายขอนั่งกลางนายคอนั่งหลังใครเป็นเจ้าของรถ
ในกอ
สมมุติ
ใช่สมมติ พี่บอกว่าสมมติมีรถจักรยานอยู่คันหนึ่ง สมมติก็สมมติไงรถชนกับเรือจะเป็นอะไร
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ใช่
ฟอกตบหน่อย
ฟองกับโมโม่ไม่ได้จะ
นี่รอกดกระดิ่งเลย
นกชนิดใดไม่จัดอยู่ในกลุ่มนกฟินิกซ์นกนางนวลนกอินทรีนกกระจอกเทศนกพิราบ
เอาเลยดิกระจอกเทศ
ทำไม
มีขา
ไม่ใช่ คำ
ฮะ คำ
มันเป็นคำถามกวนๆค่ะ
ไม่ตัวไม่กลัวนะนี่คำถามจริงกระจอกเทศ
นกฟินิกซ์
คิดดีๆคิดดีๆนกตัวไหน
นกกระจอกเทศค่ะ
เหตุผล
เพราะมันบินไม่ได้
เฮ้ยถูกใช่
อันนี้เป็นคำถามภาษาอังกฤษนะ
เอาแล้ว
แต่ตอบเป็นตัวเลขแต่ถามเป็นภาษาอังกฤษ
สู้ๆกันนะ
One rabbit saw saw ก็คือ see นะหล่ะเห็นนะ One rabbit saw nine elephant going to the river. Every elephant saw three monkey going toward to the river. Each monkey
ผมไปตั้งแต่วันแรกบินแล้ว
Each monkey had one parrot คือมีนกแก้วในมือของเขา in each hand นะ How many animals are going to the river? ทวนใหม่นะจดเป็นตัวเลขออกมานะ How many animals going to the river?
14
ไม่ถูก
ไปรอบ
ถ้าเป็นภาษาไทยบอกให้หนึ่งมีตัวกระต่ายหนึ่งตัว มีตัวกระต่ายหนึ่งตัวนะ เห็นช้างเก้าตัว เดินตรงไปที่ริมน้ำช้างทุกตัว เห็นลิงสามตัว เดินไปที่แม่น้ำลิงแต่ละตัวมีนกแก้วอยู่ในมือของตัวเอง ถือนกแก้วไปด้วย ถือนกแก้วในมือแต่ละข้าง
9ตัวค่ะ19ตัว
19ตัว ถูกต้อง
เย้
ยิงให้มันเร็วเลย
อ่ะ